ตึ๊บ ก็สวัสดีแกแดเดแข ไม่ใช่แหละ พูดดิครับ วันนี้ก็อยู่คุณมาร์กนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟคุณทีดี
เอ็ม เอฟ ซี Reload ครับ
นะครับผม
ที่เติมหามาก
ก็วันนี้จะมาแกล้งคนนะ ไม่รู้จะทำอะไรในเซิร์ฟนี้ก็จะมาแกล้งคนเลยแหละ ทำไม่รู้จะทำอะไรดี
อ่าเดี๋ยวผมพิมพ์เอง
โอเค ก็จะดูกันนะว่าแผนนี้จะได้ผลหรือเปล่านะ
แจกแจกแจกเหล็กเออเหล็ก ยี่ห้าอ่านโซน ที พี เอ มาหาบุ๊ก โอเคนะครับ
อืม แต่ผมว่า ถ้าสมมุติเราเรายื่นตัวมา เค ที พี
เดี๋ยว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 
เอ อะไรครับ
เดี๋ยวผมโยนของลงไปก่อนแกล้งเกณฑ์เกณฑ์คน
โอเค โยนลงไปเยอะๆเลยฮะ ครับ T P A C C E B T
โยนโยนทั้งหมดทั้ง หมาแล้วกัน เอาให้ลงนะ
เฮ้ย เร็วๆดิครับ
อ่ะรับเลยโอเค
ปึ๊บ โอเค
เก็บของไปเรียบร้อยนะครับก็แล้วก็ทำการเอาชิบหายโยนไปหมดเลย
มันบอกยี่ห้าเองอะอีกคนน่ะ มันบอกไอ้มอสมันบอกว่าโอเคอะโอ้โห มันก็แสดงว่ามันได้เพชร เอ้ยได้เหล็กไปยี่ห้าอันแล้วสินะ โอ้โห ฮีโร่บาย
มันให้มา
ฮีโร่บายมันเสกให้สินะ ไหนดูดูชมหน้าหน่อย
ว่า
ได้ดินแล้วกำ
ไป
เย้ แผนสำเร็จ หรือเปล่าวะ
เอิมเอิมเอิม
ก็คงจะสำเร็จสินะ
ช่วยผม ช่วยผมด้วย
จบ
อ้า
จบไหม
มาแกล้งคนอีกคนหนึ่งเลยเหรอ
เฮ้ยอีกสักสองสามคนนะ เดี๋ยวเราก็จะจบคลิปกันแล้ว เพราะผมไม่รู้จะทำอะไรดีนะ
เห็นเกียนครับ
ก็นะ
แอดมินเห็นพื้นดินคงแบบโอ้โหเซิร์ฟเซิร์ฟเรามันเป็นอย่างนี้จริงๆเดียว
โอเคครับ ขุดมาให้ได้สักหกสิบ หก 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 สี่ ห้าชุด หกชุดอะ ขุดเลย
เอาที่ขุดมาเอาดีนะเนี่ยมีสำรอง โอ้ยบักบักโอ้โหบักบักเฮ้ยบักบักเฮ้ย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 บุ๊กบักช่วยด้วย
บ้าอะไรฮะ
บักลอย
ไม่ลอยนี่ฮะ
ผมลอยเนี่ยกระตุกกระตุกโอเคหายละโอเค
โอ้โอ้ลวงลวง
ใช่ไม่ถึงชุดเอง
ที่ตอนตอนรองเท้าที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ เอ่อ Feather Falling นะ ตกสูงไม่ตายนะ
ของเราตกสูงแล้วก็เออคงทนสาม
เดี๋ยวผมใส่ชุดกันคนมาตดตดตดตบก่อนนะ
คนมาตดใส่หน้า
เออเหม็นกันพอดีอะมันไม่มีหน้ากากกันกลิ่นนะ
<laughs>
โอเคนะ เย็บ
อื้อหือช่างมาตก
กี่ชุดแล้วฮะ กี่ชุดแล้ว
ผมได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าชุดครับ
โอ้ห้าชุดก็พอได้แล้วมั้งครับ
มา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 ต่อต่อคราวนี้แจกอะไรดีโอ้โหของคราวนี้
แจกเพชร เพชรหกสี่อัน
ไม่มีเหรอ
ก็แจก
มันต้อง
ก็แจกเพชร บอกแจกเพชรหกสิบสี่อัน ก็โยนเนื้อหมูลงไปหกสิบสี่อัน เย้
เนื้อหมูแล้วเออโยนดินแทนมาน่ะนายพิมพ์เลยแจกแจกแจก
นายพิมพ์นายพิมพ์ใหม่ดิ
แจกเพชร แจกเพชรเอ้ยนายพิมพ์ดีเดี๋ยวมันรู้แจกเพชรสามสิบสองอันพอ
แจก
ให้ทีวีมาหานายเออ
ผมว่าแปดอันพอแล้ว เดี๋ยวมันจะอะไรเยอะกันไป
เออแต่อัน แต่อันก็รู้
แปด อัน
เอาไก่ไก่จะลงไก่จะลง
ไม่หลอกนะ สน เอ้ย ที พี เอ มา มันจะมากันหรือเปล่าเนี่ย
เออเราแจกแจกถั่วไปก่อน
โอเค
มายังมายัง
ยังไม่มีใคร ที พี มาเลยฮะ
ดีให้ด้วยเออ
มันไม่มีใคร ที พี มาแล้ว รู้สึกมันจะไม่หลงกลนะ
ทำไงอะ
มันไม่หลงกลนะ
บอกเพิ่มเป็นสิบอัน
เฮ้ย มีคน ที พี มาแล้วอะ
เออรับเลยรับเลย
ทีพี เอ ซี ซี บี ที ปึ๊บ เรียบร้อยเข้าตูดไปแล้ว เออเฮ้อเฮ้อ
กบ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 โจะอ๋อเขายังอยู่นะเขายังอยู่โอเคครับเขายัง
โอเคนะ เฮ้ย เขา ที พี มาแล้ว คุณขุดหลุม ขึ้นมา
เป็นหลุมแล้ว
ขึ้นมา
โอเค
ปึ๊บ
ใครที่มาครับใครที่มา
ไอคนไอคนที่อยู่ข้างล่างนะ
เอารับ
มัน ที พี มาแล้วก็ ที พี เอ ซี ซี นะฮะ แล้วก็ปึ๊บ
เอาก็ลงเหมือนเดิมครับอดเหมือนเดิมครับโอเคครับน่าสงสารว่ะ
อ๋อนี่คือบ้านเรานะ นี่คือบ้านเรานะ มีกล่องคราฟนะ
ครับอื้อหือเฟี้ยวดี
ใครมาเจอก็แบบ โอ้ นี่บ้านคนบางคนที่สร้างอาเบะมาก โอเคนะ
เขายังอยู่ข้างล่างอยู่เช่นเคยนะครับผมเอ็กเรย์ดูแล้ว
อันนี้ผมก็ถ่ายเล่นนะ อย่ามาว่าอะไรผมนะ ว่าช่างมันนะ
ลองว่าดิเดี๋ยวช่างมันให้สิบโลเลย
อาจจะ
เฮ้ยมีมีมีพี่เอ็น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 เดอร์แมน
เอ็น
เอ็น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 
Enchanted จบ
เป็ดบ้านนายเอ็นชันได้ด้วยเหรอ
นี่น้อง น้องไก่ตามสนอง โป๊ะโอ้ยเลื่อนรถไปครึ่งนึง
แล้วนะ
ไก่ตามสนองนะ
โอ้
โอ้โห
คุณฟุกเขาน่าตอนแรกเขาน่าจะมานะจะได้เห็นไก่จิก
โอเค ใช่ฮะ
อัน เขาพยายามจะต่อตัวขึ้นมานะครับแต่เสียใจนะครับมาโปรเทคเอาไว้นะครับ
โอเคครับ
เออระวังระระวังวุฒเทกูเทกูเทคเอาไว้
ก็ ก็เสียตูดด้วยนะฮะ
อ่าเขาได้ทับสปาวไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
เอาอีกคนไหม หรือว่าจะจบเลย
คนนึงก็ได้มา
โอเคครับ เฮ้ยผมว่ามันคงไม่มีใครหลงกลแล้วมั้ง
โอ้ยยืดตรงนี้ทุบมันได้ทุบเลย
ผม
คุณชุบ
ผมว่าไม่มีใครหลงกลแล้วมั้งผมว่าน่าจะจบแล้วนะ สอง
อีกคนนึงว่ะ เห็นป่ะมันมันไม่มีใครพูดเลยว่าเฮ้ยแม่งเกรียนแม่งอะไรนอกจากไอ้ creeper นะ creeper เราลืมถ่ายครับไม่ใช่ creeper จริงๆนะเป็น player ครับ
player มันร่วงไปนะ
มีคนนึงอะบล็อกฟูโลมากเดินเดินแล้ว ที พี มาโอ้ยมันหลุมอะไรเนี่ยผับหายไปเลย
เออนะตอนตอนตอนนั้นมัน ที พี มานะมันก็บินได้นะมันเป็น วี ไอ พี มันอยู่ตรงนี้นะ มันก็บินเล่นๆแล้วมันก็เผลอกดแบบ spacebar สองครั้งนะแล้วตอนนั้นเรายังไม่ได้กบนะ เขาก็โง่เดินลงไปเลยนะแล้วเราก็เดินมาเจอพอดีก็อุดนะ เขาก็เลยต้องทับ
แล้วมันก็
spawn ไปเลยทีเดียวนะ
เราก็เลยคิดเก็ตออกมาหลอกอาเบะกันดีกว่า
เฮ้ยแต่เซิร์ฟนี้เขามี Herobrine นะ
ผมเจอมาแล้วครับ
ถ้าคุณ ถ้าพวกคุณจะเข้ามาก็ระวังตัวกันด้วยนะที่ spawn เขาก็มีบอกอยู่นะ
คุณคุณบุ๊กเขาแบบเฮ้ยทำไมมัน slow motion เนี่ยสักพักผมเดินตามตูดอยู่ครับแม่งโผล่มาจังๆหน้าเลย ซาแอนดุ้งกันเลยนะซาแอนดุ้ง คุณบุ๊กก็กลับสปาผมก็น่าแหละ
ก็
อุดหลุมตัวเองอยู่ในฝังศพฝังศพ
ก็ผมว่าคลิปนี้จบเลยดีกว่านะเพราะแม่ง
ไม่เอาอีกคนนึง
ผม ผมว่าแม่งไม่มีใครหลงกลแล้วอะ
นี่อาจจะเป็นคุณก็ได้คนนั้นอะ ไอ้เร็วอีกคนนึงอีกคนนึงว้ายเกือบตกหลุม รีบุ๊กอีกคนนึงเร็ว
ใคร
เดี๋ยวเราสุ่มดีกว่าแบบเออใครแบบ
อยากได้โปรเทค เพช
บริทานทานทานเพชรไม่มีใครเชื่อหรอก
ทาน สามอัน
อันเดียวก็พอแล้ว
เดี๋ยว ถามหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอัน
เออเออเออ
ที พี เอ มา ไม่ได้หรอก
ตั้งแต่คนแรกไม่ได้หรอก
บอกประมาณนี้แล้วกันแต่ตามจริงในตัวแม่งไม่มีสักอัน โอเคนะ
มีแต่โบราณเนี่ยนะ
โอเคดูซิจะมีใครทีพีมาหรือเปล่านะ ถ้าไม่มีก็
มี
โอ้มีมีคนทีพีมามันหมาผมนั่นเองนะ มันทีพีลงไปแล้ว โอเคมีคนทีพีมาแอดมินทีพีมา
แต่
เอ๊ะไม่ใช่นะเออซูเปอร์เอ วี พี ทีพีมานะ แล้วเขาก็งงนะฮะว่าเกิด อะไรขึ้นโอ้แล้วเขาก็เผยความจริงนะ ก็
เอ้ยนาย
วัด
เฮ้ยอยาอยาอย่าตีดิอย่าตี
อะไร อะไร
นายนาย อุดแม่ง <laughs> กินเจปัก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 นี่ครับ
ก็โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาตูดไปก่อนนะ บ๊ายบาย